ดังดังแบบตาสวด ยังไงดังแบบตาสวดดังที่สุด กลุ่มอื่นที่ไม่ได้โดนชี้ไปก็ปรบมือให้จังหวะ อ่ากลุ่มที่ร้องกลุ่มที่เล่นเครื่องดนตรีของตัวเอง อ่า ไม่รู้แหละเดี๋ยวผมจะให้แข่งขันกันอยู่ว่ากลุ่มไหนเสียง ดังเสียงค่อย ดังที่สุดเท่าที่ตัวเองมี มีเท่าไหร่ เปล่งออกมา ตาสวนเลย มาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจก็ มาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจมาเลย มาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจแล้วท่าน มาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจเพลงเออ อ่าแสดงว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทเสียงดังไม่แพ้กันแม้ว่าจำนวนจะ ต่างกัน ทีนี้คุณจะให้ทุกท่านได้แข่งขันกันเสียงดนตรีของใครของเรา ร้องไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะบอกว่าหยุดถึงหยุด เครื่องดนตรีชนิดไหนเสียงไม่ดังรับรางวัลข้างหน้า รับรางวัลข้างหน้าเลยนะ มาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจมาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจพร้อมกันทั้งหมดเลย ใจพร้อม เดิน พร้อมยก
ดัง
ดัง พ่อ ทางนี้ลอกจนตาสวดจนเริ่มตาลุด เสียงก็ยังบ่ดังอยู่ เมื่อว่าผู้กล่าวหูตึงบ่นอนดึกเมื่อคืน ฟังไม่ได้สับเลย ไม่ชัดเจน เปลี่ยนเสียงใหม่
เสียงใหม่เปลี่ยนเสียงใหม่ไม่ได้ยิน
เอาอย่างนี้เปลี่ยนเสียงใหม่ เพื่อความชัดเจนเสียงดนตรีแต่ละประเภทจะได้ ดังที่สุด เออ เสียงกลองให้ดังอย่างนี้นะ จับขึ้นคอมแล้วจับขึ้นคอม จับขึ้นคอมแล้วจับขึ้นคอม หนึ่งสองสามจับขึ้นคอมแล้วจับขึ้นคอมจับขึ้นคอมแล้วจับขึ้นคอมอ่า
คอมเด้ว่าเป็นของเด้
เสียง
ว่าเป็นของนะคะเพราะว่าปากเราจับขึ้นของเราจับขึ้นของเราอะ
จับขึ้นคอม
คอม
จับขึ้นคอม
คอม ปากแจก
เสียงเสียงชิง งับตีงับตีงับตีงับงับตีงับตีงับตีงับพบกันงับตีงับตีตัวมือด้วย งับตีงับตีงับตีงับ
ดี
งับตีงับตีงับตีงับงับตีงับตีงับตีงับเออ
ดี
เสียงฉาบ คือสีดังดอกฉาบเป็นผู้ยิ่งหลาย นั่งสนมเพิ่นหลายท่านนายก นายกสองคนเหลืออะไรเงี้ยนั่งสนมซ้ายขวา เออคือจิตอันนั้นเสียงดังอยู่หรอก เออไอ้ดังที่สี่เด้อ แซ่บแซ่บแซ่ไว้แซ่ไว้แซ่บแซ่แซ่ไว้แซ่ไว้พร้อมกัน
แซ่บแซ่บ
แซ่ไว้แซ่ไว้แซ่บแซ่แซ่ไว้แซ่ไว้เออแซ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่แซ่ไว้แซ่ไว้เออ่
นี
เสียงคุยอย่าให้แพ้เพิ่นทั้งคน เขาก็ต้องดังขึ้นกัน รูนี้ดีรูนี้รูเดียวรูนี้ดีรูนี้รูเดียว
รูนี้ดีรูนี้รูเดียว
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
รูนี้ดี
นี้รูเดียวรูนี้ดีรูนี้รูเดียวเออ
โอ้ย โอ้ นี่ไปใส่เนี่ย มา
เอาป่านี่ให้สีดังกว่ากัน
มา เออ
เราก็จะมาแข่งขันกันในรอบตัดสินทีนี้ กลุ่มไหนจะเสียงดังหรือเสียงเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้แหละ อ่า ให้แข่งขันกันนะ อ่า จับได้ยังกอง อ่ะกองอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม จับขึ้นคล่อมแล้วจับขึ้นคล่อมจับขึ้นคล่อมแล้วจับขึ้นคล่อมจับขึ้นคล่อมแล้วจับขึ้นคล่อมชิง ตีงับตีงับงับตีงับตีงับตีงับ แซ่ไว้แซ่แซ่แซ่ไว้แซ่ไว้เอออุ้ย รูนี้ดีรูนี้รูเดียวเออ
หนึ่ง มา แข่งกันเท่ากัน
อย่าเฝ้าหัวหลายมันสิว่าดัง รูนี้ดีเขาสิดังก็เจ้าของ
เออมาหัวเราะกับผู้อื่นเหรอบัดเนี่ย
เออ ทีนี้เราจะแข่งขันเลยนะรอบสุดท้ายนะทีนี้นะ ให้ร้องเสียงของตัวเองอย่าไปร้องเสียงคนอื่น
ไม่ต้องไปช่วยกลุ่มอื่นนะ
อ่าให้ดังที่สุดนะ
ไม่ต้องไปช่วยกลุ่มอื่น
ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะบอกว่าหยุด
เอากลุ่มเราเอง
ถึงหยุด
ไม่ต้องไปช่วยกลุ่มอื่นนะ
โอเค มาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจมาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะมาเรามาร้องรำทำเพลงฟังเสียงเพลงแล้วชื่นใจยินเสียงเพลงแล้วชื่นใจเริ่มเลยเริ่ม ดังนะ ดัง
ดัง
ไป
ดัง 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 มา
ผู้โตได้ยินเสียงดนตรีเครื่องไหนดังบ่มู
มามุมนี้ผัดได้ยินว่าจังซี่
ฮะ ว่า
อืม เซ่มาเทรูนี้รูเดียวเพราะว่า เอาขึ้นไปจังสั่น
แซ่บแท้ๆมาใส่ของเจ้าของ
มันจะจะไปเอาของผู้อื่นมาใส่ แม่นว่าเขาเขาเจ้าของ
โอ้มันสิคล้องจองกันมาจักแล้ว
เนาะ
แซ่บแท้ๆรูนี้รูเดียว
เออแม่นเป็นจังสั่นเลย
เออ แมนแมน
ท่านนี่ก็ว่าเนี่ยบ่เนี่ย
ฮะ
ท่านนี่ก็ว่าจับเป็นความตีงับตีงับ โอ้ย